มาครับ SQL in 1 Minute EP ที่ 2 คำสั่ง where นะครับ โดยคำสั่ง where เนี่ยปกติแล้วเราจะใช้เพื่อ กรองข้อมูลที่เราสนใจนะครับ โดยที่เราจะระบุ ชื่อคอลัมน์แล้วก็เงื่อนไขนะครับ ซึ่งเนี่ย สามารถใช้ได้หลากหลายทางมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนที่ติดตามเนี่ยก็จะค่อยๆรู้ไปนะครับ ว่าเงื่อนไขเราใช้กับ where เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างเนาะ มาดูตัวอย่างกัน สมมติว่าผมอยากเห็น customer ทั้งหมดที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมก็จะใส่ where city เท่ากับ Bangkok อย่างนี้นะครับ แล้วกด run มันก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับของ customer ที่มี city เท่ากับ Bangkok ออกมานะครับ สมมุติว่าถ้าผมอยากจะเปลี่ยนไปใช้ field ที่เป็นตัวเลขบ้างนะอย่างเช่นคอลัมน์ของ age หรือว่าอายุนะครับ ผมก็ใส่เงื่อนไขว่า อยากดูเฉพาะข้อมูลของคนที่อายุมากกว่า 25 ปีนะครับ แล้วก็กด run มันก็จะฟิลเตอร์มาให้นะครับ แล้วก็โชว์ข้อมูลของคนที่อายุมากกว่า 25 ปีครับ อันนี้ก็คือ basic ของการใช้ where ครับผม